มีคนช่วยเบอร์พี่แน่นอน พี่ด่านสองเองนะ พี่รถพยาบาลมาแล้ว เขามารับเราหรือเปล่า มีลวดหนาม คลานลงไป เราเหลือกี่ด่านอะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงมาแป๊บนึง
เจ็บเลย มาที่สุดพี่
เรากระจอกไม่ขึ้นเลยดีกว่า เหมือนอียิปต์เลย ก็ร้อนแบบนี้แหละ เออมาแล้ว ได้มาแล้วตัวนี้ มี timing chip ผ้าคาดหัว headband แล้วก็เป็น wristband wristband for free drink นี่ แล้วก็มีอันนี้อีกเยอะมากเลย ไม่ต้องไปดูนะมันมันต่างกันยังไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
wristband เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เป็น timing chip ชิปจับเวลา
ไหนอันไหน
อันนี้มันดูดูมีโคลนชิปจับเวลาจะต้องติดอยู่กับสายรัดข้อมือพลาสติกตลอดเวลา
อ๋อ สีเหลือง
อ่า นี่เป็นแบบนี้ ใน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 ซองเขาก็มีมาให้แค่นี้ Sun Zap Sun Zapper Sun Zapper รอรอรอสีอะไรดี เอาสีอะไรดี เราเลือกกันแดด เอาขีดเดียวก่อนชมพู โอเค
ว้าย ไม่เอาละสีเนี้ย
<laughs>
อีฟังมา
สีเหลือง เออ โอเค
อีเอาดิ
เออ พี่แม่งเหมือนอินเดียแดงเลยว่ะ เย้ พี่ดีปะเนี่ย ตีมึงไปทามาด้วยดิ
กูเหมือนมาอะไรหรือว่า Tomorrowland มากเลยอะกูอะ
เราต้องซื้อแว่นไหม แต่มันสวยนะ
โลกแพนิคไปหมดแล้วเนี่ย
Power Bar Power Gel เดี๋ยวเราจะพันมือ เขาพันให้ฟรีหนึ่งจุด พันมือก่อน ให้มันดูจริงจัง โอเคค่ะ อร่อยป่ะ อร่อยป่ะ
อร่อย บอมาอร่อย
เราคิดอะไรอยู่ถึงมางานนี้ ลุยเลย เราจะตายไหมวะ
It's the last call for the super รีบไหมคะ จะปิดแล้วนะคะจะเป็นห้ากิโลยี่สิบด่านแล้วนะคะจะ
เตรียมตัว เตรียมตัวออกรบ
Three, two, one.
ไปกันแล้ว
ยี่สิบด่านอยู่ระหว่างบูธแล้วก็อยู่ว่า
พร้อมหรือยังทุกคน พร้อมที่จะดูหรือยังว่าเราจะไปเจออะไรกันบ้าง ไม่รอดหรอก จริงๆ
เดี๋ยวเราจะพาไปลุยกันเลยนะคะว่าสิบด่านเขาให้เตรียมตัวที่จะปล่อยตัวได้เลยนะคะ
พร้อมแล้วทุกคนไป go
Five K to waiting obstacle sprint need to be at the start. Sprint Open โค้งสามสิบโมงครึ่งนะคะ
bye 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 bye
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีปล่อยตัวของ
เราอยู่ที่จุดปล่อยตัวแล้วทุกคน
รอบนะคะอันนี้ก็รอบก่อนสุดท้ายแล้วนะคะ
รอบเราผู้ชายเยอะ มีคนช่วยเบอร์พี่แน่นอนรอด
Sprint Open three two one let's go.
Go ไอตีนี่ ผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยเมตร ยังไหวอยู่ทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หนึ่งร้อยเมตรแล้ว ขวาขวาขวา ห้าร้อยเมตรละ ถึงด่านแรกละ เป็นการปีนกำแพงสี่ฟุต ยังไงนะ
หา
โอ้
หกฟุต กู ร้อยห้าสิบเซน
เอาไงดีวะพี่
กระโดดเว้ย ต้องกระโดด
พี่ พี่ไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยพี่ด่านสองเองนะ พี่กับจ๋า เหี้ยกระจอกสัตว์
หนึ่ง สอง
โอเค
แล้วมึงขึ้นมาไหมอ่ะ
ขึ้นไม่ได้พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวจ๋าหาทางเอง พี่พี่รอแป๊บนึงจ๋ากำลังจะไป
เลยมาค่ะ
เดี๋ยวจ๋าไปช่วยก่อน
เดี๋ยวหน่อย
ตอนนี้ พี่แค่ด่านสองเองอะ อันนี้ด่านที่สาม แต่ว่าเราเราไม่ไหวหรอก
ลงไป
พี่จ๋าไม่ไหวหรอก โอเค ผ่านมาสามด่านแล้วขาสั่นมากเลย คือเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเสียวอยู่ตอนเดียวคือตอนตอนค่อมตัวที่จะแบบจะข้ามอ่ะ ตอนนั้นเสียว พี่รถพยาบาลมาแล้ว รถพยาบาลมาแล้ว เขามารับเราหรือเปล่า สามด่านแล้วเราเหลืออีกสิบเจ็ดด่าน ตอนนี้มีรถพยาบาลมาแล้ว อยากขึ้นไปด้วยอ่ะ โอ้ โอ้โอเค โอ้ แม่งยากว่ะ เบอร์พี่เลยไหม อันนี้ไม่ไหวหรอก
หาได้
โอ้ ไม่ไหวหรอกค่ะ อะไรนะ
จริง กินหลุนหลุนเลย เฮียเจ็บเลย
เจ็บดิ หนึ่งกิโลผ่านไปแล้ว หนึ่งกิโลแล้วพวกเราเหลืออีกสี่กิโลตอนนี้เราผ่านไปทั้งหมด กี่ด่านนะพี่ห้าด่าน ผ่านไปห้าด่านละเหลืออีกสิบห้าด่านเรายังไหว ยังไหวอยู่ ด่านนี้ก็คือ ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วนี่กูเป็นทหารเหรอเนี่ย โอ้ดูด่านนี้ก่อน
I was like, wow, you're next level. I don't know what you're imagining here, but
อ๋อ
enough said. No more questions. No more questions.
โอเค ทุกคน ผ่านด่านหกมาแล้ว ก็คือคลานไปกับพื้น มีลวดหนาม คลานลงไป ก็เละทั้งตัวก็เจ็บหน่อย สนุกดีทุกคน อยากให้มา สองโลละ ตอนนี้เละเทะไปหมดละ เนื้อตัว เละเทะ สองโลแล้วทุกคน ด่านหน้าน่าจะโหด แบบแบกถังอะไรสักอย่างนึงอะเห็นละ ชิบหายละ ชิบหายละทุกคน แบบอันอันไหนก็ได้เหรอพี่
อ่าผู้หญิงแดง
อ่าผู้หญิงแดง ผู้หญิงสีแดง เราได้น้ำไปแล้วค่อยดีขึ้น เดี๋ยว เราเหลือกี่ด่านนะเรายังไม่ถึงสิบด่านเลย สองกิโล ครึ่ง โอเค แล้วก็ไปดึงมา ดึงเราก็ แค่นี้แหละ เอาพร้อมยัง ไหวป่ะไหวป่ะ
มึงจะมึงมึงมึงอย่าวางมือขากูสิ
พี่จะไม่ไหว ไม่ได้เดี๋ยวมันหล่นตักตีน
รับเลย
ลองดูด่านนี้
อุ้ยนิดเดียวเลยจ้า
สิบแปดก็เท่าเมื่อกี้แหละ สี่โลละ สี่โลละ ถ้าใครจะมาแนะนำว่าให้มากับ buddy มากับเพื่อน มันจะได้ช่วยกันได้ สนุก ช่วยๆกัน อันนี้เบอร์พี่แน่นอน ไปตีกระดิ่ง ไปตีกระดิ่ง ไป เยี่ยไม่รู้ว่าผ่านมากี่ด่านแล้วตอนเนี้ย เล่นมาเยอะมาก เหนื่อยมาก ตอนนี้เราก็เราก็มุดมุดอะ
มุดอีกแล้ว
มุดง่ายๆ ชิวๆ มุดมุด
พูดพร้อมกันเลยดิ
อ๋อแล้วกล้องอะ
เอาลูกลูกนะ
อ๋อได้ ลุย ฮู้ฮู้ โอ้ เริ่มละ โอเค
มาที่สุดสิเร็วๆจ้า
ใจเย็นก่อน เรามาโดนทำโทษอะ
จ้า จ้ามึงไม่ใช่เบอร์ปี้เลย ยากเลย
เบอร์ปี้ไปเลย แชร์ค่ะ แชร์กัน สิบห้าที ใช่
จ๋าขึ้นไปดิจ๋าขึ้นไป จ๋า
ไหวป่ะคนเดียว
ไม่ไหว
ต้องสองคนเนี่ย เดี๋ยวเอาอันนี้ลงมาแป๊บนึง ใกล้จะจบละ เหลืออีกสองด่านสุดๆ ด่านนี้เราขอผ่าน เพราะว่ากลัวความสูง ผ่านไปเลย ไม่เล่นเลย เรากระจอกไม่ขึ้นเลยดีกว่า กลัวความสูง แมว แม่งร้อนพอๆกับอียิปต์เลย เหมือนอียิปต์เลย ก็ร้อนแบบนี้แหละ เห็นเห็นควันไฟละ
Presentation will be for our male sixteen years and uppers.
ไปเลย
อาวุโสสูงสุดของรายการนะคะ
ว้า
At third place, please welcome James right now.
จบแล้ว
เป็นไงกูนั่งรอนิ่งๆอย่างร้อนเลย กลับไปดำน้ำ
โอ้โห ไหนโชว์เสื้อหน่อย
ยี่สิบด่านนะคะ Sprint Open Group นะคะ
finisher นะ หันด้านหลังหน่อย ไม่ใช่หลังพี่ หลังเสื้อ
วันนี้เราพร้อมปล่อยตัวกันนะคะ Sprint
เหรียญก็ได้แล้วทุกคน